ใดก็แล้วแต่นะท่านมีสองหูนะครับ ลุงไม่ได้เจตนาให้ใครเชื่อนะแต่เจตนาต้องการให้ ฟังให้ทัน ถ้าเข้าใจได้ก็ด้วยความยินดี ถ้ายังไม่เข้าใจประการใดก็โต้ตอบกันมาครับผ่านจอเชิญตามอัธยาศัยครับ นะว่าแล้วลุงก็เติมเฮิร์บ <laughs> นะ โชว์เสื้ออีกทีหนึ่งเห็นไหม ลุงงอกไม่กลัวโควิดใช่ไหมประกาศศักดาเลยครับ <laughs> คนที่คิดและพูดเช่นนี้มีความสามารถอะไร ต้อง ถามหาความสามารถแล้วทีนี้ครับ ทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ สิ่งที่ทำประโยชน์ตนเกิดไหมประโยชน์ท่านเกิดไหมใช่ไหม ก็ก็คิดอยู่ในกรอบนี้เข้าให้ได้ จึงจะบอกว่ามันใช่อย่างเงี้ย ใช่ไหม <coughs>